ใครที่มีเส้นลายมือเป็นแบบนี้ได้นะคะ ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย เพราะว่าลายมือแบบนี้จะเป็นลายมือของคนที่มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ มีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ อาจารย์ขึ้นรูปลายมือของคนที่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ หกล้านบาท มาให้ดูกัน เปรียบเทียบกันนะคะว่าลายมือจะมีลายเส้นนะคะ ที่สำคัญสำคัญอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าจะเป็นคนมีโชค เส้นแรกเลยค่ะ เส้นวาสนานะคะ หรือเส้นโชคเนี่ยมาจากเนินจันทร์ยาวชัดไปยังเนินเสาใต้นิ้วกลาง เส้นอาทิตย์นะคะ ชัดเหมือนกันพุ่งขึ้นไปยังเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง แล้วถ้ายิ่งแตกออกมาเป็นตรีศูนย์ยิ่งดีใหญ่เลย จะมีโชคลาภใหญ่นะคะ ร่ำรวย และเส้นพุธคือเส้นที่พุ่งขึ้นไปยัง เนินพุธใต้นิ้วก้อย ก็จะช่วยทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ เรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของการเจรจาติดต่อค้าขาย ประสบความสำเร็จนะคะ ผู้จาดีมีวาทศิลป์พูดเป็นเงินเป็นทอง และอีกจุดหนึ่งนะคะ เสริมจะได้เฮงปังมากขึ้น ก็คือดอกพิกุลหรือดาวนะคะ ที่อยู่บนเนินพฤหัส อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นพบกับความก้าวหน้ารุ่งเรือง พบความสำเร็จร่ำรวยได้ในชีวิตนะคะ ก็ถือได้ว่าถ้าลายมือของใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวา ถ้ามีเส้นสำคัญสำคัญที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเส้นที่ดีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำงานทำอาชีพอะไรใดๆนะคะ ก็จะก้าวหน้ารุ่งเรือง ขยันขันแข็ง ทำได้ยาว ทำได้นาน การงานมักไม่ค่อยพบเจออุปสรรค มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนให้ก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ทำให้ประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของอาชีพการงาน แต่ถ้าหากลายมือดีแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ ถือได้ว่าดีแต่ลายมือแต่ชีวิตก็อาจจะไม่ได้รุ่งเรืองเท่าที่ควร แต่ถ้าลายมือดีแล้วยังขยันด้วยนะคะ ก็จะยิ่งส่งผลให้พบกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานหรือธุรกิจการลงทุนการค้าการขายยิ่งให้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครลายมือดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถือได้ว่า มีแนวโน้มนะคะ มีแววว่าจะประสบความสำเร็จ ถ้าหากมาทำงานหาเงินทำธุรกิจลงทุนค้าขายนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับเขาได้ค่ะ เปิดสอนหลักสูตรเรียนดูลายมือรุ่นที่สี่กับ nine Payakon เรียนออนไลน์ในกลุ่มปิด Facebook สมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีวิต อัปเดตความรู้สม่ำเสมอ สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนดูลายมือเป็น มีตัวอย่างลายมือให้เรียนรู้มากมาย คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ คนไม่มีเวลามานั่งเรียนก็เรียนได้ โปรโมชั่นพิเศษสมัครเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หนึ่งหมื่น บาท สนใจสมัครได้ที่ แอดไลน์ ไอ ดี แอด นายพยากรณ์ หรือส่อง คิว อาร์ Code สีเขียวในรูปนี้ค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือหนึ่งคลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ ห้า คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ ห้า คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย สาม เดือน ค่าครู สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ